สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับช่องชาญชัยพาเพลินนะครับ วันนี้อยากจะพาท่านมาลองชิมลาบเป็ดนะครับ ลาบเป็ดสูตร ช่างอำนาจนะครับ ใส่เลือด ใส่เลือดขึ้นมาก็เนื้อเป็ดสุกแต่เอาใส่เลือดนะครับ ใส่เลือดแล้วก็ มันจะออกเป็นเนื้อเป็ดสุกใส่เลือดเป็นสูตรของอีสานนะครับ จะไม่ได้รีวิวนะฮะจะไปดูบรรยากาศการกินเลยนะครับ ไป มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ครับก็บรรยากาศการกินครับ เพื่อนข้างๆผมก็คุณปู่เสน่ห์นะครับ หัวใจหลักของเราวันนี้คือพาท่านผู้ชมมาทานลาบเป็ดนี่ครับ หน้าตาของลาบเป็ด นอกนั้นก็เป็นกับข้าวองค์ประกอบครับก็มีหลายหลากนะครับ เนื่องจากเป็นงานที่ว่าสังสรรค์ก็ได้ลาบเป็ดนี่ฮะตัวหัวใจหลักที่ผมพูดถึงนะครับ การทำลาบเป็ดสีจะออกฉ่ำเลือดอยู่นะฮะฉ่ำเลือดอยู่ แต่กินกินแล้วนี่แทบไม่ได้แทบไม่รู้ว่าเป็นเลือดนะครับ แต่มันก็กลมกล่อมแล้วก็มีผักทางอีสาน เป็นแตงเขาเรียกแตงเอ่อแตงทางอีสานมันก็จะกรอบหน่อยนะครับ ชื่อมันต้องขอประทานโทษผมจำชื่อไม่ได้ นอกนั้นก็เป็นกับข้าวเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นปลาทอด แล้วก็ต้มยำซี่โครงทอด ไอ้ซี่โครงอ่อนนะฮะ หัวตัวหัวตัวหัวใจหลักที่ผมกินดูก็คือตัวลาบเป็ดนะฮะเขาจะมีพริกแล้วก็มีสะระแหน่ เป็ดเนี่ยเขาจะนำไปหั่น หั่นแล้วเขาก็จะรวนบนกระทะโดยการผัดน้ำมันนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้รีวิวตอนทำให้ดูแต่ว่าหลังจากทำเสร็จก็มานั่งทานสังสรรค์มาอธิบายให้เอ่อเพื่อนๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้ชมว่ามันน่ากินยังไงนะครับนะฮะก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงมาเชียร์มาสนับสนุนกันนะฮะก็อย่าลืมครับคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำเรื่องการกิน อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ